พ่อคุณแม่ก็คือจะพาเที่ยววัดตั้งแต่เด็กพอโตขึ้นก็มีความสนใจในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมได้ใบมัคคุเทศก์ผ่านปุ๊บ สองพันสิบเก้า ก็โควิดตูมค่ะจริงๆก็ยังมีคอลเลกชันเดียวค่ะ ก็คือเป็นแท่นวางเทียนทรงเจดีย์เซรามิกนะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจดีย์ทรงระฆังอิทธิพลลังกานะคะ ที่ก็จะเป็นลักษณะที่แพร่หลายในศิลปะสุโขทัยค่ะ เซนนะคะณภัทร โกศลสุภรัตน์ค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ WAT About Siam ค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเซนเป็นคนชอบศิลปะวัฒนธรรมไทยมาตั้งแต่เด็กนะคะ จริงๆก็น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ จริงๆคุณพ่อก็คือเรียนมัคคุเทศก์ตั้งแต่สมัยท่านหนุ่มๆใช่ไหมคะ แล้วก็จริงๆคุณแม่ก็จบเอกประวัติศาสตร์ด้วยเหมือนกัน ก็เลยเหมือนจะเป็นกิจกรรมครอบครัวค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่ก็คือจะพาเที่ยววัดตั้งแต่เด็ก พอโตขึ้นก็มีความสนใจในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมมากขึ้น ตอนที่เรียนก็เรียนอักษรศาสตร์ค่ะ ก็มีแรงบันดาลใจเรื่องนี้อยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะพอเรียนจบมาก็เลยไปเรียนต่อมัคคุเทศก์นะคะ เป็นคอร์สเสริม แล้วก็ได้เรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะมากมายค่ะ ได้ใบมัคคุเทศก์ผ่านปุ๊บ สองพันสิบเก้า ก็โควิดตูม <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าจะทำทัวร์ค่ะ เพราะว่าเราก็เรียนมัคคุเทศก์มาเนาะ พอเจอโควิดปุ๊บมันก็ไม่สามารถทำได้ แต่ว่าในระหว่างนั้นคือเซนก็ทำ digital marketing อยู่ด้วยนะคะ ก็คือทำงานประจำ ก็เลยพอจะมีความรู้ในเรื่องของการขายของ e-commerce หรือการทำ social media content นำสิ่งที่เรามีความรู้เนี่ยเอามาต่อยอด เริ่มจากการทำเพจก่อนว่าโอเคยังทำทัวร์ไม่ได้ก็ทำเพจละกัน พอทำเพจมาได้สักพักนึงก็รู้สึกว่าเออมันมีกลุ่ม target ที่เขาก็มีความสนใจในเรื่องเดียวกัน ก็เลยลองหา Product ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งที่เราชอบก็คือสถาปัตยกรรมในวัดค่ะ เราก็เห็นว่าเออมันก็มีตลาดอยู่มี niche ของเขาอยู่ ก็เลยพัฒนามาเป็น Product เราก็เริ่มลองขายมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ Product ชิ้นแรกนะคะจริงๆก็ยังมีคอลเลกชันเดียวค่ะ ก็คือแท่นวางเทียนทรงเจดีย์นะคะ The Enlightening Stupa นะคะ ก็คือเป็นแท่นวางเทียนทรงเจดีย์เซรามิกนะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจดีย์ทรงระฆังอิทธิพลลังกานะคะ ที่ก็จะเป็นลักษณะที่แพร่หลายในศิลปะสุโขทัยค่ะ ก็จะฉลุลายประจำยามนะคะ มีทั้งหมด สาม สีค่ะ มี Matte White Sleek White แล้วก็ Black ค่ะ สีดำนะคะ ซึ่งก็จะเป็นดีไซน์เดียวกันหมดเลย เพียงแต่ว่าวัสดุที่ใช้ขั้นตอนการผลิตเนี่ยก็จะแตกต่างกัน มาพร้อมเทียนหอมไขถั่วเหลืองสี่กลิ่นนะคะ ล้านนาสุโขทัย อยุธยา แล้วก็รัตนโกสินทร์ค่ะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองในประเทศไทยนะคะ ที่ค่อนข้างรุ่มรวยเรื่องศิลปะวัฒนธรรม ก็ในเรื่องของ product development นะคะ ก็คือตัวเซนเองเนี่ยจบอักษรเนาะไม่ได้จบด้านดีไซน์มา ก็จะเน้นทำงานร่วมกับ product designer เก่งๆ หลายๆ ท่าน ก็เพิ่งได้รางวัล D-Mark Award สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ก็เป็นรางวัลที่จริงๆ ก็ตั้งใจมากเลยในการส่งเข้าไปนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากจะพัฒนา product ต่อไป อนาคตอันใกล้ค่ะ ก็จริงๆ มีแผนที่จะ expand product ไปเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ ก็คืออยากจะ tap into like market อื่นๆนะคะ โดยที่อาจจะไม่ได้หยุดอยู่แค่กลุ่มเครื่องหอมหรือเทียนหอมเฉยๆค่ะ ก็อยากจะไปสู่ lifestyle product หลากหลายนะคะ ในอนาคตถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกับชุมชนนะคะ หรือชาวบ้านเนี่ยก็อยากจะทำมากๆเลยค่ะ ค่ะช่องทางการจัดจำหน่ายตอนนี้ก็หลักๆจะมีทางออนไลน์นะคะ สามารถเข้ามาซื้อได้ที่ what about siam dot com ค่ะ แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยก็ inbox เข้ามาได้นะคะ มี ไลน์ My Shop ด้วย แล้วก็หลักๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นหน้าร้านจะอยู่ที่ Icon Craft ที่ Icon Siam แล้วก็จะมี บี เอ ซี ซี นะคะแล้วก็มีโรงแรม The Peninsula ค่ะ Peninsula Boutique ที่ The Peninsula Bangkok ค่ะ สำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะยังมีงานประจำอยู่จริงๆสำหรับเซนนะคะ ก็จะเป็นการหา niche ของตัวเองให้เจอค่ะ ก็คือจริงๆขั้นตอนการทำธุรกิจหรือว่าหลักการทำธุรกิจจริงๆอาจจะหลากหลายมากเนาะบางคนก็อาจจะเน้นทำในตลาดที่ mass หรือเป็น red ocean ไปเลย แต่ว่าสำหรับเซนก็คือจะเน้นไปที่ niche market มากกว่า เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำได้แล้วก็ทำได้ดีนะคะแล้วก็จริงๆก็มีหลักคิดหนึ่งที่เซนใช้มาตลอดคือ you have to either be the first, be the best, or be different สำหรับเซนเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องของการหา niche market ให้เจอแล้วก็ดูว่าตัวเองชอบอะไร เราถนัดอะไร เรามีความสนใจด้านไหนจริงๆ แล้วสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นคืออะไรนะคะแล้วก็ทำไมลูกค้าถึงจะต้องซื้อ Product ของเรานะคะแล้วก็หากลุ่มเป้าหมายของเราให้เจอว่าลูกค้าของเราเป็นใคร ถ้าเกิดว่าตอบตัวเองทั้งหมดนี้ได้แล้วก็ลุยเลยค่ะ